สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิงจะมารีวิวไฟฉาย Olight Seeker โฟร์ Pro สีใหม่ Cyber Violet กันค่ะ รุ่นนี้นะคะ มิงก็เคยรีวิวเอาไว้แล้วนะ แต่ว่าเป็นสีอื่นนะคะ แต่ว่าสี Cyber Violet เนี่ยบอกไว้เลยนะคะว่าเห็นครั้งแรกเนี่ยคือว้าวมากค่ะ สีสวยนะคะ ล้ำแล้วก็ดูไฮเทคสุดๆเลยค่ะ แถมแสงเนี่ยก็ยังแรงสุดๆถึง สี่พันหกร้อย lumens ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าของจริงเนี่ยจะปังขนาดไหน ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ราคากันก่อนเลยค่ะ ตัว Olight Seeker โฟร์ Pro นะคะ สี Cyber Violet นะคะ รุ่นนี้เนี่ยราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าซื้อเป็นเซตตอนนี้นะจะคุ้มกว่ามากค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีโปรจัดชุดพิเศษให้อยู่นะคะ ในเซตนะจะมีทั้งหมด สาม ชิ้นค่ะ มี Seeker โฟร์ Pro นะคะ สี Cyber Violet ค่ะ ไฟหนีบ Oclip Pro ค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงที่สวยมากเลยนะ แล้วก็ ไอ ทรี อี อี โอ เอส ค่ะ รุ่นครบรอบ สิบแปด ปีของ Olight ค่ะ ช่วงนี้นะคะลดเหลือ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ และถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ สั่งซื้อครั้งแรกเซตนี้นะ จะได้รับของขวัญเป็นกระเป๋าใส่การ์ดสีม่วงแบบนี้ไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะสำหรับตัว Oclip Pro ที่มาในเซตนะคะ ตัวนี้เนี่ยสีสวยมากนะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีแสงให้เลือกถึง สาม แบบเลยค่ะ ทั้ง Spotlight Floodlight แล้วก็สีแดงนะคะ ตัว body เนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยเคลือบ anodize ค่ะ แข็งแรงแล้วก็สามารถชาร์จไฟได้ ซึ่งให้หัวชาร์จนะคะ แบบ Type C เรามาด้วยนะ แล้วก็มีแบต built-in ด้านในค่ะ ความจุนะคะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ค่ะ ซึ่ง runtime ได้นานสูงสุดนะคะถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย ลูเมนส์เลยนะ รุ่นนี้นะพกไว้สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากๆค่ะ ความสว่างในที่มืดเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะคะสำหรับแสงสปอตของเขานะคะ ก็พุ่งได้ไกลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรค่ะ แสงสีแดงเนี่ยก็เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินได้ค่ะ ส่วน ไอ ทรี อี อี โอ เอส รุ่นครบรอบ สิบแปด ปีนะคะ สีนี้เนี่ยสะสมไว้ได้เลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เป็นสีม่วงที่มิงรู้สึกว่าเขาสวยแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ และเดือนนี้นะคะ สมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกระดับเหล็กขึ้นไปนะคะ จะได้รับ ไอ ทรี อี อี โอ เอส Summer Palm ค่ะ หรือ ไอ ทรี อี อี โอ เอส ครบรอบ สิบแปด ปี Olight ค่ะ สุ่มนะคะให้จำนวน หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง คนค่ะ สมาชิกระดับเงินนะคะ เริ่มจองล่วงหน้าเนี่ยวันที่ สามสิบ มิถุนายนเวลา สองทุ่มค่ะสำหรับสมาชิกทั่วไปนะคะ สั่งซื้อได้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ เวลา สองทุ่ม สิ้นสุดโปรนะคะ วันที่ ห้า กรกฎาคมค่ะ สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเที่ยงคืน ถ้าใครไม่ทันช่วงโปรนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ สามารถใส่โค้ดมิงกี้นะ เพื่อรับส่วนลดพิเศษ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เลยค่ะ ลิงก์ทุกอย่างนะคะ มิงวางไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ เรามาดูของที่ให้มาในกล่องกันดีกว่าค่ะ ภายในกล่องนะคะ เปิดมาก็จะเจอแผ่นสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะเตือนให้เราเนี่ยอย่าลืมเอาแผ่นรองขั้วแบตออกก่อนนะ ก็แนะนำให้อ่านแผ่นนี้ก่อนนะ แผ่นนี้เนี่ยเขามีเตือนหลายอย่างเลยนะคะ ซึ่งสำคัญมากค่ะ ด้านในนะคะจะมีกล่องใส่อุปกรณ์มาให้สองกล่องค่ะ จะเป็นคู่มือสองแผ่นนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จ ยู เอส บี ซี แบบนี้ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถชาร์จผ่านซองแข็งหรือว่าเคสที่แถมมาให้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเสียบตรงตัวไฟฉายเลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีที่แขวนไฟฉายนะคะ แบบแปะติดกำแพงมาให้ค่ะ ใช้แขวนไฟฉายแบบนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้สะดวกเวลาที่เราเนี่ยต้องการจะหยิบใช้งานนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกาว สาม เอ็ม มาให้นะ ถ้าเกิดใครไม่อยากเจาะกำแพงค่ะ หรือว่าถ้าเกิดกลัวกาวหลุดเนี่ยนี่นะเขาก็จะมีน็อตค่ะ มาให้เราสำหรับยึดกับกำแพงได้ด้วยค่ะอ๋อแล้วเขาก็จะมีอะไหล่กาว สาม เอ็ม มาให้อีกหนึ่งแผ่นนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะมีตัวไฟฉายค่ะ ที่มาพร้อมกับเคสแบบนี้นะคะ มาดูที่ตัวไฟฉายกันค่ะ สิ่งแรกนะคะที่เตะตามากที่สุดของ Olight Seeker โฟร์ Pro ตัวนี้นะคะ ก็คือสี Cyber Violet ค่ะ ที่เรียกได้ว่าสวยดูน่าตื่นเต้น แล้วก็ดูมีมิติเตะตา แล้วก็ดูล้ำมากเลยค่ะ ตัว body นะคะจะทำจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ เคลือบอโนไดซ์สีม่วงเข้มอมน้ำเงินเหลือบๆนะคะ พิเศษตรงที่สามารถเปลี่ยนเฉดไปตามแสงได้นะคะ เวลาที่เขากระทบแสงกระทบมุมเนี่ย บางมุมเนี่ยจะเป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ บางมุมนะคะ ถ้ากระทบแสงนะเขาจะออกสีฟ้าปนม่วงนวลๆค่ะ ซึ่งดูมีมิติมากนะคะ แล้วก็เหมือนเคลื่อนไหวด้วยแสงได้เลยนะ ตัวลวดลายเนี่ยจะเป็นลายวงจรแล้วก็ลูกเล่นกราฟิกแบบไซเบอร์ค่ะ ซึ่งไม่ใช่แค่พิมพ์ลายบนผิวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยเขาจะฝังไปในเนื้อวัสดุเลยค่ะ เวลาที่เราเอานิ้วลูบเนี่ยจะรู้สึกได้เลยนะคะ ถึงตัวลวดลายของเขา ซึ่งทั้งตัวสีแล้วก็ลวดลายนะคะ จะให้ความรู้สึกเหมือนอุปกรณ์ล้ำยุคที่หลุดออกมาจากเกมหรือว่าหนังไซไฟเลยค่ะ ยางจับสีดำนะคะ ตรงกลางตัวไฟฉายเนี่ยช่วยตัดกับสีม่วงเนี่ยทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยดูสวยหรูขึ้น โดยเฉพาะตัวกราฟิกคำว่า Olight นะคะ เขาจะเล่นเฉดสีเลื่อมๆค่ะ ดูเข้ากันได้ดีกับลายกราฟิกที่อยู่รอบๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงยางจับจะเป็นซิลิโคนนุ่มๆนะ มีปั๊มชื่อรุ่นตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการออกแบบลวดลายกันลื่น แล้วก็ทำร่องให้รองรับกับนิ้วมือค่ะ ทำให้เวลาที่เราจับไฟฉายเนี่ยจะจับติดมือแล้วก็ถนัดมือมากขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูฟีเจอร์ต่างๆของไฟฉายรุ่นนี้กันดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะเขาจะมาพร้อมเคสพลาสติกแข็งแบบนี้นะคะ จุดเด่นก็คือสามารถชาร์จผ่านเคสได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียบสายเข้าไฟฉายโดยตรงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีสาย เอ็ม ซี ซี สาม อยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถชาร์จที่หางไฟฉายได้เลยเหมือนกันค่ะสำหรับตัวเคสนะคะ เขาออกแบบมาให้แข็งแรงมากค่ะ ด้านข้างเนี่ยยังมีคลิปหนีบสำหรับเหน็บกางเกงหรือว่าสายเป้ได้ด้วยนะคะ สะดวกค่ะเวลาที่เราจะใช้ออกไปข้างนอกหรือว่าเดินป่าค่ะ พอดูด้านในของเคสนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีวงจรแม่เหล็กสำหรับชาร์จไฟฉายฝังอยู่ด้านในแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเวลาเราเก็บไฟ ฉายเข้าไปเนี่ยตัวไฟฉายจะลดความสว่างโดยอัตโนมัติค่ะ เพื่อป้องกันความร้อนสะสม อันนี้เนี่ยคือดีไซน์ที่คิดมาดีมากเลยนะคะสำหรับปุ่มควบคุมนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้สวิตช์แบบวงแหวนโลหะสีดำนะคะ เวลาจะปรับความสว่างเนี่ยก็แค่หมุนตรงปุ่มได้เลยค่ะ หรือว่าจะกดค้างไว้เพื่อเพิ่มแสงแบบรวดเร็วก็ได้นะคะ ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือไฟบอกสถานะตรงนี้ค่ะ เขาทำแบบเจาะเลเซอร์ไมโครพิเศษค่ะ ให้แสงไฟเนี่ยสามารถลอดผ่านโลหะออกมาได้ ไฟบอกสถานะนะคะ จะแสดงทั้งระดับแบตเตอรี่แล้วก็ระดับความสว่างนะคะ โดยเขาเนี่ยจะแบ่งเป็นฝั่งละสี่ดวงชัดเจนค่ะ ด้านบนของไฟฉายตรงตัว bezel นะคะ จะเป็นสแตนเลสสีดำค่ะที่มีการออกแบบรอยหยักไว้นะคะสำหรับใช้ทุบกระจกนะคะ หรือว่าของแข็งนะคะ หรือว่านะเราเนี่ยสามารถใช้ในยามฉุกเฉินได้ด้วยนะ เวลาที่เราจะต้องป้องกันตัวนะคะ ตัว body มีการพิมพ์ค่าแสง ซี ซี ที ไว้ด้วยค่ะ รุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดพัน เคลวินค่ะ จะให้แสงแบบ cool ไว้นะคะ ตัวแสงนะคะจะมาจาก แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงค่ะ ใช้ของ Osram พี เก้า ค่ะ คุณภาพดีให้ความสว่างสูง ส่วนตัวเลนส์ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบ ที ไอ อาร์ เลนค่ะ ที่ช่วยรวมแสงแล้วก็กระจายแสงได้ดีค่ะ แถมยังกันรอยกันกระแทกใช้งานลุยๆได้สบายๆค่ะ ตัว Seeker โฟร์ Pro นะคะ รุ่นนี้นะจะเป็นไฟฉายที่สว่างมากค่ะ แรงถึง สี่พันหกร้อย lumens นะคะ เวลาเปิดใช้งานโหมดแสงสูง หรือว่าโหมดเทอร์โบนานๆเนี่ยเขาจะมีความร้อนค่ะ อันนี้มิ้งเตือนไว้ก่อนนะ แต่ว่าทาง Olight เนี่ยเขาก็ออกแบบนะ ให้มีร่องระบายความร้อนอยู่บริเวณตรงหัวไฟฉายตรงนี้นะคะ เพื่อลดอุณหภูมิเวลาใช้งานค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังใช้มือเปล่าจับนะคะ โดยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือเนี่ย ในโหมดที่สว่างสูงสุดนะคะ มิ้งแนะนำให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ แบตเตอรี่นะคะจะอยู่ด้านในตัวไฟฉายค่ะ รุ่นนี้เนี่ยใช้แบต custom ของ Olight เองนะคะ ความจุอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ เป็นแบตรหัส สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ สามจุดหก โวลต์ค่ะ ตัวไฟฉายนะคะจะมีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตรค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงหัวอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักรวมแบตเตอรี่แล้วนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้า กรัมค่ะ สามารถกันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ค่ะ แล้วก็รองรับการตกจากที่สูงได้ หนึ่งจุดห้า เมตร วิธีการใช้งานรุ่นนี้นะคะ ก็ใช้งานได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ รุ่นนี้นะคะจะล็อกอัตโนมัติค่ะ ถ้าปิดไฟฉายนานเกิน สิบ วินาทีค่ะ ถ้าเราต้องการจะปลดล็อกนะคะ ก็แค่หมุนสวิตช์นะคะ เก้าสิบ องศาจนไฟติดค่ะ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ โหมดแสงเนี่ยมี สาม ระดับนะคะ มี Low Medium และ High ค่ะ ถ้ากดปุ่มค้างไว้นะคะ ก็จะวนแสงไปเรื่อยๆค่ะ Low Medium High Low Medium High นะคะ หรือจะหมุนสวิตช์นะคะ เพื่อปรับแสงก็ได้ค่ะ หมุนตามเข็มสว่างขึ้น หมุนทวนเข็มนะคะ แสงเนี่ยก็จะลดลงค่ะ สำหรับแสง moon นะคะ เปิดได้โดยกดปุ่มค้างตอนที่ไฟฉายปิดอยู่ค่ะ ระบบจำค่าแสงนะคะ จะจำได้เฉพาะแค่ moon Low Medium แล้วก็ High ค่ะ ถ้าต้องการเปิดโหมดเทอร์โบเนี่ยให้ double click ค่ะ หรือว่าหมุนสวิตช์จนไฟขึ้นสถานะครบ สี่ ขีดนะคะ เขาก็จะอยู่ในโหมดเทอร์โบแล้วค่ะ ส่วน strobe เนี่ยเราก็กดปุ่มนะคะ ติดกัน สาม ครั้งค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูแสงจริงๆของตัว Seeker โฟร์ Pro ในที่มืดกันดีกว่าค่ะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack.
สำหรับมิ้งนะตัว Seeker โฟร์ Pro สี Cyber Violet นะคะ คือตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าตัว Seeker โฟร์ Pro เนี่ยมิ้งใช้มาแล้วนะคะ ก็คือเขาดีอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้เนี่ยดีเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับสีนะก็คือว้าวมากค่ะสำหรับตัวสี Cyber Violet นะคะ คือเขาไม่ได้แค่สวยนะ แต่ว่าเขาดูพรีเมียมด้วยค่ะ แล้วก็มีความเท่แบบไซไฟมาให้เราด้วยนะ และก็ยังใช้งานจริงได้ดีค่ะ โดยรวมนะคะ ทั้งดีไซน์ฟังก์ชัน แล้วก็ความรู้สึกตอนใช้งานเนี่ยมิ้งชอบมากๆนะ ใครนะคะที่กำลังมองหาไฟฉายแรงๆ ใช้งานได้จริงพกง่าย หรือว่าต้องการซื้อไว้สะสมนะคะ ตัว Seeker โฟร์ Pro เนี่ยมิ้งแนะนำเลยค่ะ รายละเอียดต่างๆนะคะ มิ้งใส่ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมิ้งก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ